เครื่องฟานเดอร์กราฟมีลักษณะเดียวกับเครื่องจำลองซักผ้าครับนี่เป็นสายที่โยงผ่านระหว่างแถบแม่เหล็กสองแถบเพื่อก่อให้เกิดกระแสไฟฟ้าในลูกครึ่งวงกลมอันนี้คุณคราวส์ไม่ต้องกลัวนะครับเมื่อช่วงบ่ายเราได้ทดลองเจ้าเครื่องนี้กับหนูเรียบร้อยแล้วนะครับครับซึ่งมันก็สำเร็จด้วยดีนะครับและเพื่อให้เจ้าเครื่องนี้ได้ผลเนี่ยเราคงต้องยืนอยู่บนพรมยางนี้เพื่อป้องกันไฟดูดส่วนโต๊ะตัวนี้ก็อย่าเพิ่งไปแตะมันเด็ดขาดนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ หวังว่าหนูคงไม่ตายนะคะ โอ้ อ๋อค่ะโอเคศาสตราจารย์
ครับ นั่นเป็นคำขอส่วนตัวของผมเองผมจะใช้มือสัมผัสบนนี้แล้วก็จะนำแรงดันไฟฟ้าผ่านไปยังตัวคุณขออนุญาตจับมือหน่อยนะครับได้โอกาสเอง
โอ้ค่ะฉันเริ่มรู้สึกถึงความตื่นเต้นแล้วทีเดียวศาสตราจารย์บนนิ่งโอ้
พอได้อาศัยครับตอนนี้ต้องรอสักพักนะฮะครับเป็นการถ่ายเทไฟฟ้าที่ยอดเยี่ยมครับ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะมันน่าตื่นเต้นมากเลยล่ะค่ะหัวใจฉันช่วยไหมคะ
คุณลองใช้มืออีกข้างหนึ่งจับที่ผมคุณดูสิครับ
อืม อ่าอืม
ครับดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นไหม
อืม
นั่นแหละครับแบบนั้นแหละ
เอาอย่างนี้เหรอคะ ไม่ว่าจะยังไงตอนนี้ผมของฉันคงดูดีเลยทีเดียวละฉันว่าการทดลองนี้มันช่างสนุกดีนะ สนุกจริงๆสนุกจังเลย
อ๋อครับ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 เอาล่ะตอนนี้มันดูดีมากๆครับมา
ค่ะสนุกมาก การทดลองได้ผลจริงๆค่ะตอนนี้ผมของฉันมันตั้งขึ้นแล้ว
โอ้ ครับครับครับ ครับดีครับ
ตั้งขึ้นสวยมากเลยอ่ะ
ครับครับ ครับและตอนนี้ทุกคนคงได้ทราบกันแล้วนะครับว่าเพราะเหตุใดคุณเออร์เคอร์จึงไม่มายืนอยู่ตรงนี้น่าเสียดายที่ต้องปล่อยมือซะแล้วนะครับตอนนี้ เอาครับการทดลองนี้ก็ใช้ไม่ได้ผลกับเขานั่นเองครับแน่นอน คุณผู้ชมคิดอย่างไรครับกับการที่ผมของคนเราตั้งขึ้นได้ด้วยเหตุผลอะไรที่ทำให้ทรงผมของคุณคราวส์เปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้นะครับลองคิดดูนะครับว่าเพราะว่าผมมีเส้นประจุไฟฟ้าเดียวกันจึงผลักตัวออกจากกันหรือว่ากระแสไฟฟ้าสามารถไหลผ่านไปถึงปลายผมฝุ่นละอองรังแคสิ่งสกปรกต่างๆรวมถึงสารตกค้างจากสเปรย์แต่งผมที่แต่งผมให้ตั้งขึ้นหรือว่ารากผมได้รับการระคายเคืองจากการใช้ไฟฟ้ากระตุ้นเส้นผมจึงตั้งขึ้นเหมือนขนลุก ครับคุณเอริชมันครับเอาละครับเชิญคุณกลับไปที่ได้แล้วนะครับ ครับ
โอ้
ขอบคุณมากนะครับเชิญครับครับ
ค่ะขอบคุณมาก
สัญญาคุณดูดิค่ะไปทำอะไรกับคุณบนนิ่งมาอย่างนั้นนะคะ ดูผมสิ
ค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลย